เหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศเนี่ย สีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดนะ ใครเขาจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะลดใส่ดินดินก็เฉย คือโยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆนะ ทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉย ทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติ ก็ให้เรากลับมาทำอานาปานเจริญให้มากทำให้มากนะ เอาธรรมะเป็นเพื่อน นะ เหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ย นะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ ก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคย แล้วเคยพราหมณ์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคย แล้วถ้า ญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ย ไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมณ์เอาไปให้เนี่ย ข้าวและน้ำจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิม พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมณ์เนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วม นะอ่า นั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขา นะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อน เมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบ จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัย เป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะได้รับเพราะเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือว่า ศึกษาแต่ ทนต่ออารมณ์ไม่ได้ที่จะหักห้ามความพยาบาทความ กระทำซึ่งมิจฉาวาจานะดังนั้นเราก็ไม่ไปบริโภคร่วมกับเขา นะ ดังนั้นถ้าเราไปบริโภคร่วมกับเขาเนี่ย <coughs> มันก็จะ พระเจ้าบอก จะแย่กว่าเขาด้วยซ้ำจะเร็วกว่าเพราะว่า เราจะต้องทำให้หนักกว่าเขาเขาหนักมาแค่นี้เราต้องหนักกลับพอหนักกลับปุ๊บเนี่ย จิตเราก็เราก็ไปตกในผืนนาที่มันแย่กว่าเขามากเข้าไปอีกนะ ดังนั้น เป็นการ เหมือนกับ จะชนะแต่เป็นการพ่ายแพ้ตัวเองนะเป็นการตัวเองเนี่ยมันจมลง ซึ่ง หลักธรรมอันเนี้ยพระศาสดาเป็นผู้รู้ไง นะเหมือนเรากำลังกำลังจมลงในทุกขติ นะดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติ